สวัสดีครับ สวัสดีครับนะครับวันนี้ทางรถบ้านมือสองขอนแก่นนะครับหรือวัฒนชัยเจริญรถบ้านนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe กับรถบ้านมือสองขอนแก่นด้วยนะครับฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งนะครับเมื่อมีรถใหม่ๆเข้ามานะครับส่วนท่านใดนะครับที่ไม่สะดวกติดตามทางช่อง YouTube ทางผมเองก็มีที่เพจ Facebook นะครับให้ท่านพิมพ์ค้นหาคำว่ารถบ้านมือสองขอนแก่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้กันหน่อยนะครับ สำหรับวันนี้ผมจะพามาอัปเดตรถที่มีอยู่ณปัจจุบันและสถานะต่างๆนะครับเริ่มแต่คันแรกนะฮะเป็นเชฟโรเลตนะฮะโคโลราโดปี สองพันสิบเอ็ด นะครับหรือว่าปี สองห้าห้าสี่ เป็นตัวสุดท้ายที่ยังเป็นเครื่อง Isuzu อยู่นะครับ ที่เขาใช้ร่วมกันนะครับผมคันนี้ก็เป็นตัว แอล เอส นะครับกระจกไฟฟ้านะครับ คันนี้สภาพสวยนะครับ นะครับล้อแม็กใหม่ยางใหม่รถสวยๆคันนี้ท่านใดที่สนใจอยากจะจัดไฟแนนซ์ได้เช่นกันนะครับ คันนี้ตั้งขายเงินสดอยู่ที่สองห้าเก้าจัดไฟแนนซ์เพิ่มอีก หมื่น นะครับเป็นสองหกเก้า นะแต่ลูกค้านะครับคันนี้จะจัดได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้ สองแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน นะครับก็จะใช้เงินดาวอยู่ประมาณ สี่หมื่น กว่าบาทนะครับผมค่าค่างวดนะฮะประมาณ สี่ถึงห้าพัน กว่าๆนะฮะไม่สูงมากนะครับผมนะเป็นล้อใหม่ยางใหม่นะครับรถสวยๆขับดีเครื่องดีนะฮะ นี่ครับยางใหม่เลยนะครับ สภาพรถสวยนะฮะอันนี้ผมขี่ใช้งานอยู่ประจำมันก็จะมีคราบดินนะฮะเนื่องจากล้อมันโผล่นะครับเวลาเราวิ่งนะครับก็จะมีสาบหน่อย อ่าเจ้าของนะฮะใส่รถคันนี้ก็คือเป็นล้อแม็กห้ารูนะครับ แล้วใส่อะแดปเตอร์เพื่อต้องการที่จะให้ให้ล้อโผล่นะครับ แต่ลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับ เลือกได้ว่าจะเอา นะครับ ล้อหกรูก็ได้นะฮะเดี๋ยวผมหาให้ใหม่นะครับ ถ้าได้ราคานะครับก็ มาคุยกันนะครับผมนะฮะท่านไหนที่หารถใช้งาน อ่ะคันนี้นะครับคันที่สองแล้วกันนะครับ Toyota Hilux Vigo ปี สองห้าห้าสี่ นะครับเป็นรุ่นท็อปเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ตัว G นะครับก็คือตัวท็อปได้แอร์แบ็กคู่หน้าระบบเบรกเป็น เอ บี เอส นะครับ คันนี้นะครับสภาพรถโอเคเลยนะครับจะมี หน้านิดหน่อยนะครับตรงปลายฝากระโปรงนิดๆนะครับคันนี้นะครับเนี่ยเป็นตัวท็อปนะครับสภาพน่าใช้การขับเคลื่อนขับดีช่วงล่างดีนะครับสีสันถือว่า เกือบ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ คันนี้ก็นะฮะเปิดราคาอยู่ที่ ถ้าเป็นราคาเงินสดนะครับ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน แต่ถ้าถ้าถ้าลูกค้าอยากจะจัดไฟแนนซ์คันนี้สามารถจัดได้นะครับ ฟรีดาวน์ได้เลยก็คือถ้าจัดไฟแนนซ์ผมขายอยู่ที่ราคา สามแสน นะฮะเพราะจะต้องมีค่าจัดค่าโอนต่างๆแล้วก็เก็บรายละเอียดสีให้เปลี่ยนของเหลวให้ต่างๆนะครับ ค่างวดก็อยู่ประมาณ ห้าหกพันนะครับผม หกพัน กว่าบาท ไม่เกิน หกพันห้าร้อย นะครับ อ่ะแต่ฟรีดาวเลยนะครับผมนะแล้วก็มาคันที่สองนะฮะคันนี้จะเป็น Isuzu นะครับ มังกรทองปีสองห้าสามเจ็ดนะฮะสองห้าสามเจ็ดนะครับเหลือปีหนึ่งเก้าเก้าสี่นั่นเองคันนี้นะฮะ คันนี้ก็สีสันก็จะมีซีดนะฝากระโปรงนะครับผมเอาไว้เขาไร่เขาสวนนะใช้งานทั่วไปนะครับนะฮะ ยางจะเป็นยางดีหน่อยยางปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับทั้งสี่เส้นของ Maxxis นะฮะมี Max Liner ด้วย คันนี้ก็จะตั้งราคาอยู่ที่ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เก้าหมื่นเก้าพัน ก็จะมีริ้วรอยทั่วไปนะครับตามการใช้งานแหละนะครับ รถประมาณนี้ อ่าจะมี ยางนะครับ ไม่ ไม่เหมือนกันนะฮะต้องขออภัยด้วยผมไม่ได้สังเกตดูฝั่งเดียวนะครับฝั่งนี้จะเป็นยางดันลอปนะฮะ ที่พอใช้งานได้นะครับ ฝั่งนี้เป็นโอตานีนะครับคันนี้ยางค่อนข้างเยอะ <laughs> หลายลายนะครับ นี่ครับภายในก็คอนโซลสวยนะครับจะมีเบาะตำหนิขาดนิดหน่อยฝั่งนั้นนะครับ นะครับสภาพโอเคอยู่นะครับเครื่องดีเกียร์ดีสตาร์ทติดไม่ยากนะครับมีริ้วรอยตรงนี้นะครับเล่มเอกสารพร้อมโอนคันนี้นะครับ ก็จะมีภาษีขาดถ้าราคานี้ก็ถ้าอยากให้ต่อให้ก็ลูกค้า ออกเพิ่มให้นะครับเดี๋ยวต่อให้ นะครับ เก้าหมื่นเก้าพัน สนใจสอบถามมาได้นะครับเป็นราคาเงินสดนะฮะคันนี้ แล้วก็มาคันที่สี่นะครับก็จะเป็น นิสสันนะครับฟอนเทียเครื่องยนต์ วาย ดี ดี ไอ นะครับผม วาย ดี นะครับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ที่มีอินเตอร์เทอร์โบจากโรงงานนะครับ คันนี้นะครับก็ยังอยู่นะครับสามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะฮะไฟแนนซ์ท้องถิ่นก็จะจัดได้ประมาณ อ่า อยู่ประมาณแสนสี่แสนห้าประมาณนี้นะครับ คันนี้ก็ถ้าเป็นราคาเงินสดก็หนึ่งสี่เก้าถ้าเป็นจัดไฟแนนซ์ก็หนึ่งหกเก้านะครับลูกค้าจะได้ใช้เงินดาวน์อยู่ประมาณ หมื่นกว่าบาทนะครับหมื่นกว่าบาทไม่เกินสองหมื่นนะครับอยู่ประมาณนี้นะครับค่างวดก็ไม่แพงมากนะครับ นะค่างวดก็ประมาณ สี่พัน ห้าพัน นะครับ เพราะว่ามันเป็นไฟแนนซ์ท้องถิ่นนะฮะก็คือเป็นของ Heng Leasing นะครับคันนี้จดทะเบียนปีห้า สองห้าห้าศูนย์นะครับปีเดียวๆกันกับตัวนาวาร่าเลยนะครับคันนี้ขับดีนะครับช่วงล่างดีอัตราเร่งดีนะครับ เครื่องยนต์ดูแลง่ายไม่จุกจิกนะครับผม นะฮะสนใจก็สอบถามมาได้แล้วก็คันนี้นะครับเป็น Toyota Hilux Vigo ปี สอง ห้าห้าสอง หรือว่าปี สองพันเก้า เป็นรุ่นท็อปรุ่น G นะครับแต่มันจะมีหน้าไม่เดิมนะฮะไปดูคลิปเจาะจงรถคันนี้ได้นะครับนะฮะ คันนี้ก็ตั้งอยู่ที่ราคา สองแสนสามหมื่นเก้าพัน นะครับเป็น smart cab นะฮะเปิด cab ได้มีถุงลมนิรภัยแอร์แบ็กนะครับแล้วก็ระบบเบรกเป็น เอ บี เอส นะครับ นะฮะ คันนี้เป็นรุ่นท็อปนะหาใช้งานก็สอบถามกันมาได้แต่คันนี้จะเป็นราคาเงินสดนะครับผม นะฮะ อ่านะครับ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน ต่อรองกันได้ของเริ่มเปลี่ยนให้นะครับแล้วก็จะเหลือคันนี้นะครับ Toyota Hilux นะฮะ ตัว Toyota Hilux Tiger ปี สองห้าสี่สอง เป็น โฟร์ wheel ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับเป็นแคปโฟนะครับนะครับรถมือเดียวเดิมๆบางๆนะครับผม นะฮะ ก็ยังทำความสะอาดภายในอยู่นะครับเอาพรมไปซักนะฮะคือถอดพรมซักนี่ให้ดูพื้นนะครับ ไม่มีสนิมสวยมากนะ ไม่กลัวเรื่องผุเลยอันนี้ให้ดูง่ายนะครับ ดูง่ายมาก แบบแบบนี้จะดูง่ายมากนะฮะ เอาคือถอดพรมซักนะครับผมมันก็จะมีเปื้อนฝุ่นธรรมดาตามการใช้งานของเขานะครับ อ่านะครับมีตำหนิตรงนี้ อันนี้สีก็มีราคาที่ลูกค้า ไม่ให้เก็บสภาพก็อยู่สองสามเก้านะครับแต่ถ้าเก็บสภาพให้ แถมแม็กเลเนอร์ให้ใหม่ด้วยก็สองสี่เก้านะครับ นะฮะ แม็กเลเนอร์เจ้าของรถไม่ได้ใส่มาแต่ว่าไม่มีผุไม่มีอะไรนะครับ ก็ไม่ได้ถือว่าใช้งานหนักมากนะครับ ก็บุบบิบธรรมดา นี่เม็ดอาร์คค่อนข้างชัดเจนหมดเลยนะ ดูง่ายหน่อยนะครับคันนี้ นะเป็น โฟร์ wheel นะครับ นี่ครับฝั่งนี้ก็ดูง่ายๆดูไม่ยากเลยนะครับนี่เป็นแค่ดินเฉยๆนะครับเดี๋ยวเรา ซักพรมอยู่แล้วก็จะดูดฝุ่นนะครับ แล้วก็จะประกอบ วันนี้ก็รอช่างมาติดฟิล์มนะฮะให้ช่างมาติดฟิล์มให้ จะได้สวยๆนะครับฟิล์มลูกค้าน่าจะติดมาพร้อมรถแหละนะครับ ภาษีนะครับเมษาหกหก นะครับ นี่ก็มีริ้วรอยพวกนี้แต่ถ้า จะเอาราคาเก็บงานก็เราก็ทำให้นะครับเก็บคิ้วให้หมดทุกชิ้น นะฮะแล้วก็เปลี่ยนขอบยางนี้เราใส่แม็กไลเนอร์ให้ด้วยนะครับ สองสี่เก้านะครับเก็บงานรายละเอียดนะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับเต็นท์เรามีแค่นี้นะครับเต็นท์เล็กๆนะครับ รถมีไม่เยอะนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคันหนึ่งนะครับที่เป็น Toyota Hilux Vigo นะที่เป็นคันสีบอลทองนะครับสีประตูออโต้คันนั้นเอาไปเก็บรายละเอียดทีอีกนิดหน่อยนะครับท่านใดที่หาใช้งานรออีกนิดนะครับน่าจะไม่เกิน สามสี่ วันน่าจะเสร็จนะฮะ เก็บรายละเอียดไม่กี่ชิ้นนะครับผม นะฮะสนใจคันไหนก็ติดต่อสอบถามกันมาได้นะครับ นะครับมีทั้งราคาเงินสดและราคาเงินผ่อนนะครับ นะบางคันอาจจะต้องขายเงินสดนะฮะ อาจจะมีเงื่อนไขในเรื่องของปีมันเก่านะครับ นะครับหรือว่าบางคันผมอาจจะไม่อยากจะจัดนะฮะ เพราะว่าราคามันถูกอยู่แล้วก็ขายเงินสดไปนะต้องขออภัยสำหรับท่านที่ อยากจะผ่อนนะครับผมนะฮะเหลือประมาณนี้เลยรถเรานะครับ สนใจคันไหนก็ สอบถามมาได้แวะเวียนมาดูได้นะครับผมก่อนเดินทาง รบกวนโทรสอบถามก่อนนัดก่อนนะครับจะได้ไม่เสียเวลาถ้าเราจะดูเจาะจงแต่ละคันนะครับ แล้วก็นะครับท่านใดที่สนใจติดต่อสอบถามมาก็มาที่เบอร์ศูนย์ เก้า แปดนะครับ สอง เจ็ด สี่ สี่ สอง เจ็ด เก้า ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ เจ็ด ห้า สี่ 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 หนึ่งนะครับส่วนท่านใดอยากจะดูตัวจริงนะครับ นะก็โทรนัดก่อนสอบถามก่อนนะครับ และไม่รับนัดข้ามวันนะครับต้องขออภัยด้วย นะครับก็มาที่ตำบลท่าพระอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ อ่าประมาณนี้สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ